เช็คกันด่วนเลยนะคะ รัฐจ่ายเงินช่วยเหลือ ห้าพัน ถึง เก้าพัน บาทภายใน ยี่สิบแปด เมษายนนี้ ใครได้สิทธิ์บ้าง คุณจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ ฟังให้จบไม่พลาดสิทธิ์แน่นอนค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครติดตามกันแล้วไม่พลาดสิทธิประโยชน์จากทางภาครัฐแน่นอนนะคะ ซึ่งเกดนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสิทธิ์ที่ห้ามพลาดเลยค่ะ ทางรัฐจะมีการโอนเงินให้ความช่วยเหลือนะคะ ห้าพัน ถึง เก้าพัน บาท ภายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าใครจะมีสิทธิ์ได้รับเงินในรอบนี้บ้าง และเป็นเงินอะไรนะคะ เงินช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะ ถ้าใครยังจำได้นะคะ เป็นการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือน้ำท่วมนะคะซึ่งทางปภ.เองนะคะ ก็มีการแจ้งความคืบหน้ามาตลอดเลยนะคะสำหรับผู้ที่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน ถึง เก้าพัน บาทต่อครัวเรือนนั้นนะคะ ทางปภ.เนี่ยได้ทำการโอนเงินรอบแรกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาค่ะ เป็นการจ่ายเงินตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี หกห้า นะคะ และธนาคารออมสินได้ทำการโอนจ่ายเงินให้แก่ผู้ประสบภัยไปแล้วนะคะ จำนวน สิบสี่ ครั้งด้วยกันนะคะ ซึ่งก็จ่ายไปในช่วงของเดือนมกราคมและ และก็เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ล่าสุดก็มีการเตรียมโอนจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพิ่มเติมอีกสำหรับพื้นที่ประสบอุทกภัยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี หกห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หกหก ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและอีก สิบห้า จังหวัด ซึ่งได้แก่จังหวัดชุมพร ตรัง นครปฐม นครศรีธรรมราช นราธิวาส ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี พัทลุง ยะลา ระนอง สงขลา สตูล สมุทรสาคร สุราษฎร์ธานี และอ่างทองนะคะ ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีจ่ายเงินช่วยเหลือ ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีจ่ายเงินช่วยเหลือเช่นเดียวกันกับการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ครัวเรือนที่จะได้รับความช่วยเหลือในกรณีนี้จะต้องไม่เป็นครัวเรือนที่ได้รับความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยในช่วงฤดูฝนปี หกห้า ไปแล้วนะคะ โดยให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นสำรวจหรือผู้ประสบภัยยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือผ่านระบบออนไลน์ได้นะคะ ซึ่งเกดเองนะคะได้ทำคลิปแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ไปแล้วนะคะ ว่าให้ยื่นคำร้องภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ เงินช่วยเหลือนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น สาม กรณีค่ะ กรณีที่หนึ่งนะคะจะได้รับครัวเรือนละ ห้าพัน บาท กรณีที่สองนะคะได้รับครัวเรือนละ เจ็ดพัน บาท และกรณีที่สามค่ะก็จะได้รับครัวเรือนละ เก้าพัน บาทค่ะ จาก Facebook Fanpage ของปภ.เองนะคะ ก็ได้มีการทำตารางไว้แล้วนะคะ ว่าจะโอนเงินให้กับผู้ประสบภัยที่ได้รับเงินรอบล่าสุดนี้นะคะ ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ที่กองช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หกสามเจ็ด สามห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ใครที่ยื่นคำร้องไว้แล้วนะคะ ก็สามารถสอบถามความคืบหน้ากันได้นะคะ เตรียมบัญชีของเราให้พร้อมค่ะ โอนเงินผ่านพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ ผูกไว้กับบัญชีไหนเช็คบัญชีนั้นให้พร้อมรับเงินด้วยนะคะ ใครได้เงินจากโครงการนี้แล้วบ้างนะคะ มาคอมเมนต์มาแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามของเราได้อ่านกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารจากเพจของเรา แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ